ครับผมก็สวัสดีครับ มาพบกับ ผม พี่อ้วนนะครับสวนฝรั่งกิมจูตะเคนนะครับ ก็มื้อนี้ผมสิพา พี่น้องมาเบิ่งฝรั่งไส้แดงที่ปลูกนะครับ ว่า ต้นที่มีการให้ปุ๋ยไปแล้ว มีการพัฒนาของลำต้น ไปเป็นแบบใด ก็สิถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมก็ฝากติดตามรับชมนำนะครับว่า หลังจากที่ให้ปุ๋ยไปครบไป1อาทิตย์ การพัฒนาของแต่ละต้น และก็การให้สูตรปุ๋ยของแต่ละต้นเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวสิพาไล่เบิ่งทีละต้นนะครับว่าการพัฒนาของต้น ฝรั่งไปในทิศทางใดแล้ว แล้วก็ ฝรั่งที่ปลูกตอนนี้ก็เป็นมี2สายพันธุ์นะครับ ก็มี ฝรั่งหงปอสือ แล้วก็ฝรั่งแตงโมครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในการให้ปุ๋ยไปแล้วเป็นแบบใดครับก็เดี๋ยวเชิญรับชมในคลิปได้เลยครับ ครับสำหรับต้นแรกก็เป็นหงปอฟือครับผม นี่ครับ การพัฒนา ของการใส่ปุ๋ยครับ ครบ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมนี่ครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ เป็นการให้ปุ๋ยแบบอินทรีย์ครับผม เป็น สารปรับปรุงดิน แล้วก็บวกปุ๋ยอินทรีย์ของปลาดินทองครับผม จะเห็นว่าแตกยอดออกมาค่อนข้างสิดีนะครับ นี่เพิ่งเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับผม การแตกยอดการออกยอดก็ดีครับผมต้นนี้ ครับก็สิเห็นว่าหลังจากการ ปลูกมาครบ2เดือนแล้วการให้ปุ๋ยก็พบในเรื่องของตัว ดอกที่แทงออกมานะครับ ดอกชุดเนี้ยครับผมที่ออกมาพร้อมยอดใหม่ตัวนี้ก็สิ บ่เอาไว้เด้อครับผมมันสิเป็นการ ดึงในเรื่องของอาหาร ไปก็เฮ็ดให้ต้นบ่โตครับผมเราต้องเด็ดทิ้งนะครับ นี่ครับเราต้องเด็ดทิ้ง นี่ครับสำหรับต้นแรกนี่ครับผมยอด ออกมาพร้อม ดอกจั่งซี้ครับต้องเด็ดทิ้งเด้อครับผมอย่าเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวต้นมันสิบ่โตเด็ดไปเลยครับบ่ต้องเสียดายครับ นี่ครับ พอเด็ดแล้วสิเป็นประมาณนี้ครับ เด็ดทิ้งไปเลย นี่ครับ นี่ครับ หลังจากการให้ปุ๋ยก็สิเห็นว่าในส่วนของยอดนะครับ โผล่มาใหม่ ดอกออกมาดีเด้อครับผม นี่ครับ แต่ในการเฮ็ดโครงสร้างลำต้นตอนแรกก็คือเฮาบ่เอาไว้เด้อครับ เฮาต้องเด็ดทิ้งครับ บ่ต้องไปย้านนะครับผม เด็ดทิ้งไปเลย เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดโครงสร้างลำต้นให้มันได้ก่อน เพื่ออนาคตในการไว้ผลเนี่ยครับผม เด็ดทิ้งจั่งซี้นะครับ บ่ต้องไปกลัวนะครับ มันสิบ่ใหญ่ นี่ครับ เจอตรงไหนก็เด็ดทิ้งนะครับผม นี่ครับ เด็ดทิ้งไปเลยเด้อครับ นี่คือต้นที่ทดลองให้ปุ๋ยโดยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับสารปรับปรุงดินเท่านั้นนะครับ ก็เห็นว่าแตกยอดออกมาดี แล้วก็มีดอกออกมาพร้อมนะครับ ครับ สำหรับต้นนี้ก็อายุครบ 2 เดือนแล้วนะครับผม ก็บวกกับการให้ปุ๋ยนะครับ ในส่วนของการดูแลของใบก็บ่ได้ฉีดน้ำหมักหรือฉีดในส่วนสารขับไล่แมลงอิหยังเด้อครับผม ก็ตัวนี้ก็ยังเห็นว่ามีการเจาะของตัวแมงที่มากินใบ แต่บ่เป็นหยังครับ ตัวนี้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ เพราะว่าปลูกบ่ได้หลายครับผม ของฝรั่งในเข่งครับ ครับ สำหรับต้นถัดมานี่ก็เป็นหงเปาสือนะครับผม ต้นที่สองนี่ก็คือเป็นการให้ปุ๋ยในแบบก็คือมีหนึ่ง สารปรับปรุงดิน สอง มีปุ๋ยสูตรตองเก้าครับ ปุ๋ยสูตรเสมอของปลานิลทอง และสามก็คือสารทำใบนะครับผม นี่ครับ นี่คือการพัฒนาของต้นเขานะครับ สิเห็นว่ายอดแตกออกมาค่อนข้างจะยาวเด้อครับ ครับ ในส่วนของต้นที่สองนี่นะครับ ผมก็สิมาวัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าความยาวประมาณใด ก็คือไม้ตัวนี้ครับ ที่ผมเฮ็ดไว้ก็คือเอาไม้บรรทัดวัดแล้ว เฉลี่ยอยู่ประมาณ 1 ฟุตเด้อครับผม หนึ่งไม้บรรทัดครับ ความยาวของตั้งแต่ปลายทางซ้ายมือจนถึงไอ้ตัวที่เป็นป้ายนะครับผม ตัวนี้ก็คือประมาณหนึ่งไม้บรรทัดครับผม ก็มาเบิ่งความยาวนะครับ ว่ายอดหลังจากการให้ปุ๋ยไปแล้วเป็นแบบใด เนี่ยครับผม ความยาว ลองวัดเทียบเบิ่งครับ นี่ครับ ยาวประมาณฟุตหนึ่งอะนะครับผม นี่ครับ เฉลี่ยก็ประมาณเกือบ 1 ฟุตนะครับ โดยเฉลี่ยก็เกือบฟุตนะครับผม ก็ เฮ็ดให้เห็นโครงสร้างว่าต้นตอนนี้หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วไปพัฒนาในทิศทางที่ดีนะครับผม มาเบิ่งเรื่องของยอดนะครับ ของต้นที่สองนี่ครับ นี่ครับ ก็สิเห็นว่า ยอดที่ แตกขึ้นมาใหม่ก็ออกมา พร้อมกับตัวดอกนะครับ เหมือนเดิมครับผม เฮาก็สิต้องเด็ดทิ้งนะครับ บ่เอาไว้นะครับผม ดอกที่ออกมาใหม่ครับ นี่ครับ ถึงออกแหน่บ่ออกแหน่เด้อครับผม แต่ว่าก็ยอดนี่ แตกออกมาดีครับ แล้วก็ใบก็เขียว ค่อนข้างจะเขียวครับผม ครับ ที่เห็นจั่งซี้ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับผม เฮาบ่ควรสิเอาไว้นะครับ เพราะว่าต้นยังน้อยอยู่ เฮาก็ต้องเด็ดทิ้งครับ เด็ดทิ้งไป บ่ต้องเสียดายครับ เฮ็ดโครงสร้างให้มันได้ก่อนครับ นี่ครับผม เห็นว่าโล่งแล้วนะครับ นี่ครับ เด็ดออกไปเลย เฮ็ดโครงสร้างลำต้นครับ ครับ สำหรับต้นที่สองนี่ครับ สิเห็นว่าโครงสร้าง แตกออกมาค่อนข้างสิดีนะครับผม นี่ครับ ภาพรวม ของการให้ปุ๋ยครบไป1 สัปดาห์ กับต้นตอนนี้เพิ่งเข้าอายุ 2 เดือนนะครับ ความสูงของต้นนะครับผม จากพื้น ถึงปลายเนี่ยครับผม ที่เห็นครับ จากพื้นนี่นะครับ พื้นตรงนี้ถึงปลาย ความสูงตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เมตรกว่าเลยครับ ได้แล้วครับ ก็โตนะครับผม โตค่อนข้างสิโตเร็วนะครับ ต้นที่ผมเอามาก็คือเป็นต้นตอนทั้งหมดนะครับ ลำดับถัดมาเป็นต้นที่สามนะครับผม ต้นนี้นะครับ ต้นเซตนี้ครับ ต้นนี้ก็คือหงเปาสือนะครับผม ต้นที่สาม สูตรปุ๋ยของต้นนี้สิเป็น มี สารปรับปรุงดิน ปุ๋ย 21-74 ของยาลา แล้วก็มีสารทำใบครับผม ของต้นที่สามก็สิเป็น สลับกัน กับตัวที่สองนะครับ มันสิบ่คือกัน ที่เป็นการทดลองครับ ครับ ต่อมามาชมเรื่องของยอดที่ มีการเจริญเติบโตไปหลังจากให้ปุ๋ยนะครับ คือเก่าครับ ไม้ที่ สิวัดนะครับผม ก็คือหนึ่งไม้บรรทัด อันนี้คือผมวัดมาแล้ว ก็มาวัดเบิ่งครับว่าความยาว ของกิ่งได้ประมาณใดแล้ว ต้นนี้ก็ได้เกือบ ฟุตหนึ่งคือกันนะครับผม หรือหนึ่งไม้บรรทัดครับ ความยาวก็กำลังดีครับ สมมุติมาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้คร่าวๆก็ยังบ่ถึงนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ว่าสิเห็นว่าในเรื่องของตัวของยอดนะครับ ก็มีการแตกยืดออกมานะครับ แล้วก็มีในเรื่องของดอกโผล่ออกมาคือกันนะครับ ครับ อย่างต้นที่ 3 นี่นะครับ ก็คือกันครับ สิเห็นว่ายอดฝรั่งครับโผล่ขึ้นมาคือกันครับ นี่นะครับผม ดอกโผล่ออกมา เดี๋ยวนี้เฮาสิปล่อยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เขาโผล่ออกมาหลายกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเฮาจั่งสิเด็ดยอดนะครับ นี่ครับ การเจริญเติบโตของยอด ยอดพุ่งดีนะครับ ของปุ๋ยสูตรนี้ก็พุ่งดีคือกัน นะครับ ยอดกำลังพุ่งครับ นี่ครับผม อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ นี่ครับ มีดอกออกมาแบบนี้ครับ ก็คือเอาออกเลยนะครับ ยังบ่เก็บไว้ เห็นลำต้นให้มันได้ก่อนครับ นะครับผม โครงสร้างต้นที่ 3 นี่ก็ดีคือกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าปุ๋ยที่ให้แยกกันแต่ละสูตร อันใดมีการดูแลแล้วก็แทงยอดออกดีกว่ากันนะครับผม เมื่อใส่แล้วครับผม นะครับ นี่คือการเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่าปุ๋ยแต่ละสูตรก็มีความสามารถในการเฮ็ดยอดหรือโครงสร้างที่แตกต่างกันนะครับ เป็นการทดลองครับ ให้เห็นกันนะครับว่าแต่ละสูตรปุ๋ยเป็นจั่งใดแบบใดครับ ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมสิแจ้งพี่น้องคือกันนะครับ ก็คือในเรื่องของใบนะครับ ที่มีการแทงเข้ามาจั่งซี้นะครับผม มันเฮ็ดให้บังแสงครับ เฮ็ดให้อันแสงบ่ไปถึงตรงไอ้ตัวบริเวณต้นนำครับ ควรสิเอาออกนะครับ ด้านในที่มันแทงเข้าไปนี่ครับ เอาออกไปเลยครับ นี่ครับ อย่าเอาไว้ครับ นี่คือเด็ดให้เบิ่งเลยนะครับ ให้แสงมันเข้าได้หลายที่สุดครับ เห็นบ่ครับ ต้นก็สิโล่งแล้วครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ใบผมเด็ดทิ้งมาครับ ใบเด็ดทิ้งมาก็สิเป็นแบบนี้นะครับ เฮ็ดให้มันโปร่งมันโล่งไว้ครับ มันก็สิลดในเรื่องของการใส่พวกสารขับไล่แมลง ยาฆ่าแมลงไปนะครับ ครับ สำหรับต้นต่อมาต้นที่ 4 ต้นนี้นะครับผม นี่ครับ ก็เป็นหงเปาซือคือกันนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ในการให้ปุ๋ยนะครับ ก็สิมี
ครับ มีสารปรับปรุงดิน ปุ๋ยตองเก้า แล้วก็สารทำใบในต้นที่ 4 ครับ
ก็สิเห็นว่าภาพรวมนี่ก็คือยอดก็แทงออกมาดีนะครับ ครับ สำหรับตัวนี้ก็ในเรื่องของยอดต้นที่ 3 นี่ก็ยอดเขาที่เป็นในการใส่ปุ๋ยที่ผมบอกก่อนหน้านี้ครับผม ก็สิเห็นว่ายอดก็แทงออกมาดี แล้วก็ความยาวของยอดนะครับผม ก็เฉลี่ยนะครับผม ก็ประมาณ 1 ไม้บรรทัดคือกันครับ นี่ครับ นี่ครับ เฉลี่ยความยาว 1 ไม้บรรทัดครับ อันนี้คือโครงสร้างของต้นฝรั่ง ตอนนี้ก็คือเป็นการทดลองปุ๋ยนะครับ ก็สิเห็นว่าเหลืองๆ นี่ก็คือการแตกยอดออกมาใหม่ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีดอกออกมาพร้อมนะครับ ของต้นนี้ นี่นะครับ เห็นดอกโผล่ออกมาพร้อมยอดนะครับผม เฮาก็คือเก่าครับ เด็ดออกครับ หลังจากการให้ปุ๋ยมานี่ผมสังเกตได้ว่าทุกต้นนะครับ สิแทงดอกออกมาพร้อมยอดใหม่เสมอนะครับ ที่เฮ็ดให้เห็นว่าก็คือสภาพต้นค่อนข้างจะสมบูรณ์ไปในทิศทางที่ดีครับ ถึงว่าเฮาสิบ่ได้ใส่ในเรื่องของตัวฉีดยา หรือสารขับไล่แมลงหรือยาฆ่าแมลงนะครับ ก็เฮ็ดให้เห็นว่าตัวต้นนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เพราะว่าผมสิเฮ็ดต้นให้โล่งให้โปร่งที่สุดครับผม แล้วก็อย่างนี้ครับผม กิ่งหรือใบที่ซี้เข้ามาข้างในจั่งซี้นะครับ แบบนี้ครับผม เฮาก็ออกครับ เฮ็ดให้แสงมันลอดผ่านให้ได้ดีที่สุดครับ นี่ครับ พยายามให้โปร่งให้โล่งให้เตียนไว้ครับ โครงสร้างต้นก็ค่อนข้างสิดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งช่วงดูแลต้นช่วงแรก เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดให้คลิปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าต้องมีการเด็ดยอดจั่งใด ตัดโตใดออกแหน่ครับ เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ถัดกันมานี่ที่เป็นสองต้นที่เป็นเข่งสีฟ้านี่ครับ สองต้นนี้ครับผม สองต้นนี้ ต้นนี้ก็คือฝรั่งแตงโมนะครับ สองต้นนี้ก็มีการแตกยอดออกมาดีคือกันนะครับ สำหรับสูตรปุ๋ยที่ผมใส่ครับ ก็สิเป็นต้น ต้นนี้ครับสิเป็นสูตรปุ๋ยก็คือมีสารปรับปรุงดิน แล้วก็มี ปุ๋ยสูตร 21 74 ครับ ส่วนต้นนี้ก็สิเป็นสารปรับปรุงดิน แล้วก็ปุ๋ยสูตรตองเก้าของปลานิลทองครับ ที่ผมใส่ ก็สิเห็นว่าการเจริญเติบโตของต้น นี่ครับ แตกยอดออกมาดีนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ หรือช่วงยอดก็ดีครับ แตกยอดออกมาดีครับ ต้นนี้ก็คือกันครับ ครับ สำหรับโคนต้นที่ ปลูกนะครับผม ผมสิเฮ็ดให้มันโล่งไว้อยู่ประมาณ 30 ถึง 50 เซนนะครับผม จากพื้นนะครับผม นี่ครับ จากพื้นเนี่ยครับ ขึ้นมาครับเฮ็ดให้มันโล่งไว้ครับ ประมาณ 30 ถึง 50 เซนครับ นี่ครับ นี่ก็คือกันครับผม ต้นนี้ก็คือกัน ก็คือทุกต้นสิเห็นว่า นี่ครับผม จากโคนต้น ไปถึง ในช่วงที่ ตรงแยกกิ่งของเขาครับผมสิโล่งครับผม โดยความสูงสิประมาณ 30 ถึง 50 เซนครับ เพื่อหยังครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของ โรคแมลงครับ แล้วก็ให้แดดส่องถึง ซึ่งพอแดดส่องถึงในลักษณะนี้ก็เฮ็ดให้บ่มีมดครับผม เพราะว่า วัสดุปลูกมันสิอาจจะร้อน แล้วก็ถูกในเรื่องของแดดเฮ็ดให้โตมดมันอยู่บ่ได้ครับผม ครับนี่ก็คือใบของ ฝรั่งพันธุ์แตงโมครับ จะเห็นว่าใบค่อนข้างสีเขียว ดีนะครับ เขียวแล้วก็ใบค่อนข้างสีเรียวครับ ยอดเป็นยังไงเนี่ยยอดก็ นี่ครับ ยอดก็กำลังแทงออกมาครับ ครับในส่วนต่อมาก็เป็นฝรั่งแตงโม ต้นสุดท้ายนะครับผม นี่ครับต้นนี้ก็ เห็นการเจริญเติบโตของเขาคือกันครับ ราก ก็เดินดีนะครับ แล้วก็มียอดแทงออกมาให้เห็นครับผม ในต้นนี้ก็ในการให้ปุ๋ยของผมก็สิเป็น สารปรับปรุงดินแล้วก็ ปุ๋ยตองเก้าของปลานิลทองนะครับ ครับในส่วนฝรั่งที่ผมปลูกขอเน้นย้ำนะครับ ตอนนี้ของผมก็บ่ได้ใส่ สารพวกเคมีหรือสารขับไล่แมลงอิหยังเลยครับผมก็ปล่อยไปตามธรรมชาติโดยอาศัยเรื่องของการจัดการเรื่องของ กิ่งจั่งซี้นะครับ ก็คือตัดให้มันโล่งเข้าไว้ครับ เพื่อบ่ให้มันเป็นแหล่งที่อยู่ของแมงของมดจั่งซี้ครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเรื่องของมดของแมลงมากินอยู่เด้อครับ แต่ก็ส่วนน้อยครับผม นี่ครับ ภาพรวมของการปลูกฝรั่งในเข่ง สำหรับคลิปวิดีโอในมื้อนี้ก็ ผมมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งในเรื่องของการหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วแต่ละสูตรมีการพัฒนาของยอดของกิ่งของลำต้นเป็นจั่งใดก็นี่ครับ จั่งที่พี่น้องเห็นครับ เป็นการทดลองให้เบิ่ง ให้เห็นว่าปุ๋ยที่ใส่เป็นแบบใดแหน่ ก็สิเห็นแล้วเนาะครับว่าแต่ละสูตรก็เป็นจั่งใดแบบใด ส่วนในเรื่องของพอผมเฮ็ดโครงสร้างต้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมสิถ่ายทำวิธีการเฮ็ดโครงสร้างของต้น หรือตัดแต่งกิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องให้เห็นว่ามีการเฮ็ดจั่งใดแบบใด ก็ในการจัดทรงของต้นฝรั่งครับ เฮ็ดให้มันแบบโปร่งให้โล่งแบบใดครับผม นี่ก็คือเบื้องต้นในการเฮ็ดของผมนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ก็สามารถเอาไปใช้ตามกันได้นะครับ แชร์ข้อมูลกัน แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ในกลุ่มต่างๆครับ ที่เพิ่นให้ความรู้ แล้วก็แนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ย ผมก็ต้องขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้นำเด้อครับ เพราะว่าถ้าเกิดบ่ได้เข้าไปศึกษาหรือเข้าไปสอบถาม ก็สิบ่ได้เป็นในลักษณะนี้ออกมานะครับ ก็ต้นฝรั่งก็ออกมาในทิศทางที่ดี แล้วก็ผมมือใหม่พร้อมผมมาเฮ็ดก็เฮ็ดได้คือกันตามที่เพิ่นแนะนำครับ ก็ต้องขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้นำเด้อครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอฝากพี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามผมนะครับ สวนฝรั่งกิมจูตะเคียนพี่อ้วนนะครับผม ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ในส่วนของการถ่ายทำถัดไปในเรื่องของการจัดทรง เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือในการปลูกลงเข่งแบบพื้นที่จำกัด ส่วนใหญ่ครับผม ผมก็เคยมีเฮ็ดคลิปให้ไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็สามารถไปติดตามได้นะครับ ก็ฝากติดตามนำนะครับผม ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ